ที่ชายขอบของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีวัดเก่าถูกซ่อนอยู่ในเงาไม้หนาทึบ ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่า วัดป่าหลวงกลางดอน วัดที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้ในยามกลางวัน พวกเขาว่ากันว่า แม้แสงแดดจะร้อนจนแผดเผา แต่บริเวณวัดกลับเย็นเยียบ เหมือนมีบางอย่างคอยเฝ้ามองอยู่เสมอ ในป่าทึบท้ายหมู่บ้าน มีวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่า วัดป่าหลวง แม้จะไม่มีพระจำพรรษา แต่ทุกเย็นเสียงระฆังก็ดังขึ้นเองเสมอ โดยที่ไม่มีใครอยู่ในวัดเลย วันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินลัดเข้าป่าลึกมาท้ายหมู่บ้าน ท่านเห็นวัดป่าหลวงเงียบสงบดี จึงตั้งกฎอยู่ข้างศาลาเก่า คืนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนที่สอง พระรูปนั้นฝันเห็นเณรน้อยมายืนร้องไห้ข้างกลด ท่านจึงถามว่า เป็นอะไรโยม แต่เณรกลับหัวเราะเบาๆ ก่อนจะหายวับไปในเงาไม้ รุ่งเช้าวันถัดมา พระรูปนั้นพบรอยเท้าเล็กๆ เปื้อนโคลน เดินวนรอบกฎของท่านถึง3 รอบ ทั้งที่เมื่อคืนไม่มีฝนตกแม้แต่นิดเดียว คืนที่สามท่านตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ ดังมาจากในโบสถ์เก่า ทั้งที่มันพังจนไม่มีใครเข้าไปได้ เสียงนั้นไม่ใช่บทสวดของพระ แต่คล้ายเสียงเด็กๆสวด แต่เป็นสำเนียงแป่งๆ ฟังดูคล้ายสวดมนต์กลับหลัง รุ่งเช้าวันนั้น พระรูปนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่เมื่อแสงแรกของวันส่องลอดพุ่มไม้ ชาวบ้านที่เดินผ่านพบเพียงกลดที่ยังตั้งอยู่ตรงจุดเดิม และย่ามผ้าจีวรที่วางอยู่เคียงข้างกัน ราวกับพระยังอยู่ แต่เจ้าของกลับไม่มีตัวตนอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีพระธุดงค์รูปใดกล้าเข้าไปในวัดอีก และชาวบ้านก็เลิกใช้ทางผ่านป่าเส้นนั้น วัดป่าหลวงเลยกลายเป็นวัดร้าง ถูกต้นไม้ปกคลุมจนมิด มีเพียงเสียงระฆังที่ยังดังอยู่ทุกวันตอน6 โมงเย็น นี่คือ เรื่องเล่าขานจากชาวบ้านดอนกลาง เรื่องของวัดป่าหลวงกลางดอน ที่ใครผ่านก็ไม่มีวันลืม และถ้าคุณได้ยินเสียงระฆังในเวลา6 โมงเย็น อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด กดติดตามจ้อกับ AI เพราะตำนานยังไม่จบแค่นี้